สวัสดีค่ะ ป้ายบังคับประเภทป้ายให้ทางในวันนี้จะเป็นสองป้ายนี้นะคะ ค่ะสองป้ายนี้ชื่อว่า Intersezione a T con diritto di precedenza ก็คือตรงแยกตัว T เรามีสิทธิ์ได้ไปก่อน แยกตัว T ก็ตามรูปนี้ค่ะ รูปนี้เป็นแยกที่มาจากทางขวา ส่วนรูปนี้เป็นแยกที่มาจากทางซ้ายนะคะ สำหรับรายละเอียดของป้ายนี้ก็คือ แจ้งให้ทราบล่วงหน้าถึงแยกตัวทีที่มีถนนรองหรือทางโทนะคะ ที่มีความสำคัญน้อยกว่า โดยเป็นแยกที่เติมเข้ามาทางขวาหรือทางซ้าย สามารถที่จะนำมาก่อนด้วยป้ายสัญญาณ Diritto di precedenza ก็คือตามรูปนี้นะคะ ก่อนที่จะถึงป้ายนี้ ก็อาจจะเจอป้ายนี้นำมาก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งป้ายนี้เป็นป้ายที่บอกว่าถนนเส้นนี้ได้สิทธิ์ไปก่อนอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะถึงทางแยกก็จะเจอป้ายนี้อีกป้ายหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกเราว่าแยกข้างหน้าเป็นแยกตัวทีและเราก็ได้ไปก่อนค่ะ ซึ่งตรงแยกนี้เราจะขับตรงไปหรือว่าเลี้ยวขวาก็ได้ สิ่งที่ควรกระทำก็คือชะลอรถ เพื่อให้แน่ใจว่ารถที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขายอมให้เราไปก่อนนะคะ วันนี้ก็สั้นๆง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบของเรื่องนี้กันค่ะ แบบทดสอบเกี่ยวกับป้ายแยกตัวทีที่เรามีสิทธิ์ได้ไปก่อนจากรถที่มาจากทางขวา ค่ะ แบบฝึกมีอยู่ด้วยกัน 12 ข้อนะคะ ส่วนตรงนี้ปกติจะเป็นรูปนะคะ แต่น่าจะมีปัญหาค่ะ มันไม่มีรูปขึ้นมา ก็เอาเป็นว่าเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ ข้อที่ 1 ป้ายสัญญาณนี้ห้ามไม่ให้เลี้ยวขวา สำหรับป้ายนี้เป็นป้ายที่บอกว่าแยกข้างหน้าเป็นแยกตัวทีที่มีถนนที่มาจากทางด้านขวามือนะคะ ไม่มีข้อห้ามอะไรที่ห้ามเลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นตอบผิดค่ะ ข้อที่ 2 ป้ายสัญญาณตามรูปแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ว่าจะไปเจอกับถนนที่มีความสำคัญน้อยกว่า ที่มาจากทางขวามือ ก็ตรงตามรูปนะคะ ถนนที่มาจากทางขวามือก็จะมีความสำคัญน้อยกว่า ก็ต้องให้ทางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอบถูก ข้อที่ 3 ป้ายสัญญาณตามรูปแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ถึงทางแยกที่มีถนนเส้นหนึ่ง ที่เป็นถนนเซคอนดาเรีย ที่เป็นทางโท นะคะที่ซึ่งเติมเข้ามาจากทางด้านขวามือ อันนี้ก็ตรงตามรูปนะคะ เป็นถนนทางโทที่มาจากทางด้านขวามือตอบถูกค่ะ ข้อต่อไปป้ายสัญญาณนี้จะถูกติดตั้งบนช่องเดินรถที่ไว้สำหรับเร่งเครื่องเพื่อเข้าไปในทางด่วน เลนที่ไว้สำหรับเร่งเครื่องหรือ Corsia di Accelerazione ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเลนไว้สำหรับเร่งเครื่องนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นทางด่วนหรือว่าทางนอกเมืองสายหลักก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปร่วมใช้ทางด่วน ตรงนี้ก็จะเป็นเลนไว้สำหรับเร่งเครื่องนะคะ เพื่อให้ความเร็วของรถสามารถเข้าไปโดยไม่กีดขวางรถคันอื่นที่ขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะสำหรับป้ายที่เราดูกันอยู่นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเลนที่ไว้สำหรับเร่งเครื่องตรงนี้นะคะ แต่มันเป็นป้ายที่เกี่ยวกับแยกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบผิดค่ะ ข้อต่อไปป้ายสัญญาณตามรูปนี้ บ่งบอกว่าจะมี Piazzola di sosta ก็คือพื้นที่ไว้สำหรับหยุดรถที่อยู่ทางด้านขวามือสำหรับ Piazzola di sosta คือรูปนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปคางหมูตรงนี้ค่ะ ที่ไว้สำหรับให้เราหยุดรถในเวลาที่จำเป็น เพราะฉะนั้นก็จะไม่เกี่ยวกับแยกตัวทีนะคะ ข้อนี้จึงตอบผิดค่ะ ข้อที่ 6 ป้ายสัญญาณตามรูปแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ถึงทางแยกที่คนขับรถจะได้สิทธิ์ไปก่อน ตรงนี้แปลยากนิดนึงนะคะ ป้าแปลว่าจากละกัน จากรถที่มาจากทางด้านขวามือ ข้อนี้ก็ถูกต้องตามรูปนะคะ แยกที่มาจากทางด้านขวามือ มีความสำคัญน้อยกว่า เขาต้องให้ทางเรา และเราได้สิทธิ์ไปก่อน ข้อนี้ตอบถูกค่ะ ข้อต่อไป ป้ายสัญญาณตามรูป แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ว่าจะต้องหยุดรถตรงทางแยกสำหรับป้ายนี้เราได้มีสิทธิ์ไปก่อน ไม่มีข้อบังคับตรงไหนว่าเราต้องหยุดรถตรงแยก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบผิดค่ะ ข้อที่ 8 ป้ายสัญญาณตามรูปแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ว่าจะไปเจอกับถนนเส้นหนึ่ง ที่เป็นถนนที่ไม่มีสิทธิ์ได้ไปก่อน ก็ถูกต้องนะคะ ป้ายนี้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่าจะไปเจอแยก ที่เป็นถนนเส้นหนึ่งที่ไม่มีสิทธิ์ได้ไปก่อน ต้องให้ทางเรา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกค่ะ ข้อ 9 ป้ายสัญญาณตามรูปแจ้งทราบล่วงหน้า ว่าทางขวามือ เป็นถนนที่ไม่มีทางออก หรือเป็นทางตันนั่นเอง ป้ายนี้ไม่เกี่ยวกับถนนที่เป็นทางตันนะคะ เป็นป้ายที่บอกว่าเราได้มีสิทธิ์ไปก่อน เพราะฉะนั้นตอบผิดค่ะ ข้อที่ 10 เมื่อเจอป้ายนี้นะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะเรากำลังขับเข้าใกล้กับทางแยก ข้อนี้ตอบถูกค่ะ เวลาที่เราขับเข้าใกล้กับทางแยก ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ได้ไปก่อน ข้อ 11 ป้ายสัญญาณตามรูปแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ว่าจะมีถนนเข้ามาร่วม โดยที่เป็นเลนที่ไว้สำหรับเร่งเครื่อง ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ เลนที่สำหรับเร่งเครื่องก็จะเป็นตรงนี้ แต่ในที่นี้เรากำลังพูดถึงป้ายนี้อยู่ค่ะ ที่เป็นทางแยก ไม่ได้เกี่ยวกับ Corsia di accelerazione ข้อนี้ตอบผิดค่ะ ข้อสุดท้าย ป้ายสัญญาณนี้เป็นป้ายให้ทางค่ะ ป้ายนี้ก็เป็นป้ายให้ทางนะคะ ที่อยู่ในหมวดป้ายบังคับ ตามที่เคยได้อธิบายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบถูกค่ะ หมดแล้วนะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ